ขอเรียนเชิญครับ นักเรียนพนมมือครับ
ข้าขอประนมน้อมสักการะบูรพคณาจารย์ผู้ก่อเกิดประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประเสียสละเพื่อส่วนรวมร่วมกอบการ รักในงานที่ศรัทธาอาชีพครู
ใช่อยู่งานสอนงานในโรงเรียน ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด ให้รู้ถูกรู้ผิดคิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์รู้ยากรู้พากเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้รู้สร้างงาน ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์กว่าสัตว์เดรัจฉาน ปลุกสำนึกสั่งสมอุดมการณ์ มีดวงงานเพื่อปวงชนใช่ตนเอง สร้างตนให้ได้เป็นตัวของตัวเอง ขอมอบเพลงนี้มาบูชาครู
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอ พวงดอกไม้ มาลาพวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ตั้งไว้เพื่อบู ได้นำความสุขมา บูชาคุณพระสงฆ์ บูชาคุณชาวไทยที่เคารพของชาวไทย บูชาคุณบิดา บูชาคุณมารดา สักการะคุณอาจารย์ ณวัน ผู้รู้ว่า พระพฤหัสก่อน ลูกา เจริญไว้ ลูกา เจริญไว้ แก่ทุกข์ก็ทุกข์ด้วยพระคุณช่วยรักษา ตั้งไว้เพื่อบูชา สั่งสอนสายวิชา สั่งสมคุณ
เกียรติบัตรมอบเกียรติบัตรแก่นักเรียนที่มีผลการเรียนดี ขอเรียนเชิญครับ
กระเป๋าไปว่าง
นักเรียนที่มีผลการเรียนเรียนดีได้แก่ เด็กหญิงกัญญากร เพียรโป้ยสวน นางสาวกิรติการศรีสิงห์ นายพีรยุทธ์ทองศรี นางสาวจิราพรโดดจันทึก นายทอมมัส เกร นางสาวจิรพันธ์โดดจันทึก
ในลำดับต่อไปเป็นการมอบเกียรติบัตรแก่นักเรียนจิตอาสา ขอเชิญตัวแทนนักเรียนที่มีจิตอาสา นางสาวพรธิดา หาที
ก็ตามเนี่ยเขาก็มีก่อนที่จะเข้าไปเรียนก็ต้องมีการไหว้ครู ทุกเป็นเขาเรียกว่าเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งเป็นวัฒนธรรมอันดีงามของลูกๆนักเรียนนะคะที่จะรำลึกถึง บุญคุณของพ่อครู แม่ครู ให้เราหอมเหมือนกันกับ ลูกๆที่ขึ้นมารับเกียรติบัตรใช่ไหมคะ